ว้าว ขี่ม้าก็สนุกเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเจ้าม้าเบาหน่อยเบาหน่อยเบาหน่อยช้าลงหน่อย ฉันบอกให้ช้าลงหน่อยไงเฮ้ย แม่คะ สวยแล้ว เป็นอะไรคะลูกฉันเป็นอะไรหรือเปล่า
ก็ฉันบอกแล้วไงว่าอย่าเอาหลานมาขี่ม้า
แหมคุณปู่คะฉันก็อยากจะให้ลูกได้สัมผัสประสบการณ์ใหม่ๆก็เท่านั้นเอง ไม่ต้องห่วงนะครับทางเราจะรีบตามหาลูกสาวของคุณ เฮ้ย เจ้าหมาหยุดเดี๋ยวนี้อ้า โอ๊ย บ้าชะมัด
สวัสดีครับคุณผู้หญิงไม่ทราบว่าคุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับทำไมถึงมานั่งตรงนี้ที่ตรงนี้เนี่ยมันเป็นที่สาธารณะก็จริงแต่ว่าคุณไม่มีสิทธิ์จะมานั่งเล่นกลางถนนนะครับ
ขอโทษค่ะคือพอดีว่าหนูตกม้าแล้วก็ได้รับบาดเจ็บอะค่ะ
แหมก็ไม่บอกกันตั้งแต่ทีแรกเอางี้นะครับเดี๋ยวผมจะอาสาไปส่งคุณเองบ้านคุณอยู่ไหนครับเนี่ยโอ๊ยจริงด้วย ผมลืมอะไรบางอย่าง รอแป๊บนะครับ
จะไปไหนอะคะคุณ อะไรของเขาอะ ทำไมอยู่ดีๆก็ไปยืนแน่นิ่งตรงนั้น เฮ้ยอยู่ดีๆก็ล้มตึกไปเฉยเลย เอ้ามอไซค์ก็หายไป หรือว่าที่เราเห็นเมื่อกี้นี้ จะเป็นผี แม่ขาหนูอยากกลับบ้านแล้ว คุณคะ คุณคะ มีอะไรให้ฉันช่วยไหมคะคุณคะ หนูหลงทางอะค่ะเราก็หาทางกลับบ้านไม่เจอ เอาอย่างนี้สิคะ คุณแวะมาพักที่บ้านฉันก่อน ขึ้นมาดื่มน้ำดื่มท่าก่อนนะคะ ตอนนี้เนี่ยมันก็มืดมากแล้ว ไว้ตอนเช้าค่อยหาทางกลับบ้านกันอีกทีนะคะ แต่ว่า ไม่เป็นไรหรอกค่ะคุณฉันเป็นผู้หญิงไว้ใจได้ ขอบคุณนะคะ คุณเป็นคนที่สวยแล้วก็ใจดีมากๆเลยค่ะ หนูคงจะหิวมากสินะกินก่อนนะจ๊ะ จริงด้วยคุณพอจะมีโทรศัพท์ให้หนูยืมไหมคะ นั่นไงจ๊ะวางอยู่บนโต๊ะน่ะเดี๋ยวฉันขอตัวแป๊บหนึ่งนะจ๊ะหนู ขอบคุณนะคะ อะไรกันทำไมแม่สายไม่ว่างตลอดเลยเนี่ย คุณคะฉันใช้โทรศัพท์เสร็จแล้วค่ะเฮ้ยทำไมคุณเป็นลมอยู่ตรงนี้ล่ะคะแย่แล้ว ตายแล้วทำไมลมหายใจของคุณ มันถึงได้เบาแบบนี้ ทำใจดีๆไว้นะคะคุณ สวยแล้ว อย่าเป็นอะไรนะคะเฮ้ย โรงพยาบาลอยู่ไหนเนี่ย ทำยังไงดีทำยังไงดีคุณคะคุณตื่นขึ้นมาสิ โรงพยาบาลอยู่ทางไหนเนี่ยเฮ้ย
อะไรกันเนี่ยเดินไม่ดูตาม้าตาเรือเลย สมควรโดนแล้วล่ะพวกเธอเนี่ย ไม่มีใครเห็นใช่ไหมฉันรีบเห็นดีกว่า
เฮ้ยคุณทำบ้าอะไรน่ะพวกเราเห็นนะแล้วก็ถ่ายคลิปคุณไว้แล้ว
อะไรนะ นายตาฝาดหรือเปล่า
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันกำลังจะหนีแล้วโอ้ไม่นะ
เฮ้ยคุณคนนั้นหายไปแล้วอะ ฉันว่าเรารีบเผ่นจากที่นี่กันดีกว่านะเหมียว เหมียวก็ว่าอย่างนั้นแหละเจ้านาย จะรีบไปไหนจ๊ะ จะรีบไปไหนจ๊ะมาอยู่ด้วยกันก่อนสิ <laughs> อยู่ไม่ได้แล้ว <laughs> แม่จ๋าช่วยหนูด้วย เฮ้ย เหนื่อยชะมัดเลยอะ แล้วตอนนี้ท้องฉันก็ร้องมากด้วยอะ เขาไปหาอะไรกินก่อนดิแล้วก็ค่อยไปหายืมโทรศัพท์คนในร้านแล้วก็ ทำไมร้านนี้มันเงียบจังเลยอะเหมียว เฮ้ยนี่ไงอาหารกินได้ไหมนะ เอาเหอะกินประทังชีวิตไปก่อนดีกว่า ทำไงดีอะ เจ้านายก็มองหาดิเผื่อมีใครนั่งอยู่อะเฮ้ยตรงนั้นไง มีเด็กผู้หญิงคนนั้นกำลังคุยโทรศัพท์อยู่ <laughs> จ้าจ้ารู้แล้วล่ะนะ สวัสดีจ้าคือฉัน เธอ แป๊บนึงนะว่าไงคะพี่สาว พอดีว่าพี่ขอยืมโทรศัพท์แป๊บนึงได้ไหมจ๊ะ อ๋อ ไม่ได้หรอกค่ะพอดีว่าหนูมีธุระขอตัวก่อนนะคะ เฮ้ยอะไรกันยังไม่ทันได้ยืมโทรศัพท์เลย เอาหน่าเจ้านายเดี๋ยวอีกสักพักก็คงมีคนอื่นเข้ามาล่ะนะ เอ๊ะนั่นไงคนนั้น คนไหนนั่นไงนั่งอยู่ตรงนั้นเฮ้ยนั่นมัน ทำไมเขาไม่มีหน้า เฮ้ยหรือว่าจะเป็น ผีเฮ้ยเขาหายไปแล้วอะเหมียว เอาไงดีอะ คนนั้นก็ดูหน้าตาน่ากลัวจัง เฮ้ย ขนลุกหมดแล้วเนี่ยขอเข้าห้องน้ำแป๊บนึงแล้วกันนะเหมียวนะ อะไรของเจ้านายเนี่ย โอ้ยทำไมวันนี้มีแต่เรื่องซวยๆทั้งวันเลยเนี่ย ทำไมที่นี่มันถึงได้มีผีเยอะขนาดนี้นะ แล้วใครมาเคาะเนี่ย โอ้ยเสร็จแล้วค่ะเสร็จแล้วค่ะ เอ๊ะ เสียงเงียบไปแล้ว เฮ้ย หรือว่าฉันจะหูฝาดไปเนี่ยเหมียว ขอนั่งเงียบในนี้สักแป๊บนึงก่อนได้ไหมเนี่ย โอ้ยไปเงียบที่อื่นนี่มันส้วมนะเจ้านายไม่ใช่ที่นอน
ออกไปจากที่ของพวกเราเดี๋ยวนี้
เฮ้ย เฮ้ย นี่มันอะไรอะผีเฝ้าห้องน้ำเหรอ
ออกไป
เฮ้ยอย่าทำอะไรหนูเลยค่ะหนูกลัวแล้ว
ออกไป ออกไปเดี๋ยวนี้
อยู่ไม่ได้แล้ว แล้วเจ้านายจะไปไหน ไปไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ที่นี่ แม่จ๋าช่วยหนูด้วยเฮ้ยมันตามมาแล้วมันตามมาแล้วอ่ะ วิ่งเร็วๆลูกจ๊ะจะไปไหนนะ แม่จ๋าช่วยด้วย
เฮ้ยพ่อบอกกี่ครั้งกี่หนแล้วเนี่ยว่าอย่าหลอกลูกค้าร้านเราจะเจ๊งแล้วนะลูก
หนูก็แค่อยากจะเล่นกับพี่สาวคนนั้นก็เท่านั้นเองอ่ะพ่อก็ โอ้โห หมู่บ้านนี้เนี่ยมีแต่ผีเต็มไปหมดเลยนะคะ ขอขอบคุณน้องๆแฟนคลับที่มาร่วมเล่นกันในวันนี้ด้วยนะคะ ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะ และถ้าใครอยากจะเล่น map นี้นะคะ ก็สามารถเล่นได้ที่เว็บนี้เลย นี่เลยค่ะ ชื่อ map นะคะ หรือว่าจะกดที่ลิงก์ด้านล่างใต้คลิปก็ได้นะคะ วันนี้พี่ซีขอตัวไป dance กับเพื่อนๆก่อนแล้วนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า